สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูแดงแล้วนะคะ ที่ช่องหนูแดงพระนครค่ะ วันนี้นะคะหนูแดงนำรถ สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล พันนะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มารีวิวให้ดูทั้งภายในแล้วก็ภายนอกกันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดนะคะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าแต่งอะไรกันไปบ้างค่ะ เริ่มที่ตัวกระจังหน้าก่อนเลยค่ะ กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าเดิมๆเลยนะคะ ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ คาดสีดำด้านกับโลโก้ Ford ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟค่ะ เป็นไฟทรง C-Cam นะคะ เป็นไฟ multi reflector นั่นเองค่ะ ครอบไฟหน้าไปให้แบบนี้เลยนะคะทำให้ตัวรถคันนี้นะคะ ไฟเขาดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะ ขึ้นไปที่ด้านบนกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านบนของรถคันนี้นะคะ เขาไม่ได้ติดสกู๊ปหรือว่าไม่ได้เป็นติดเป็นตัวอักษรอะคริลิกนะคะ แต่ว่าเขาใช้สติกเกอร์ค่ะ คาดแค่เส้นเดียวตัวอักษรโลโก้ Ford นะคะ Ford สีแดงแบบนี้คาดสีดำนะคะ ก็ทำให้รถคันนี้นะคะ ดูหล่อมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ มาค่ะ เรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า ด้านข้างของรถคันนี้นะคะ ซุ้มล้อเรียบๆขนาด สาม นิ้วนั่นเองค่ะ แล้วก็แม็กและยางนะคะ ก็เป็นเดิมๆเลยค่ะ มาจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะคะ แม็กเป็นแม็กขอบ สิบหก นั่นเองค่ะ เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะ หล่อเข้ากับตัวรถมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับแม็กคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างตัวรถกันดีกว่าค่ะ มาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะด้านข้างตัวรถนะคะ เขาก็ติดแค่สติกเกอร์นะคะ เส้นเดียวนะคะ สีดำตัดแดงแบบนี้ แล้วก็มีเป็นตัวอักษร เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ให้ด้วยนะคะ เบ้ารองมือจับคิ้วกันสาดหนูแดงก็ติดตั้งให้ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในของรถกันดีกว่าค่ะว่า เอ็กซ์ แอล Plus คันนี้นะคะ ภายในเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะสำหรับภายในนะคะ ก็เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าพิเศษจาก Ford นะคะ ไม่อมฝุ่น ไม่อมเหงื่อด้วยนะคะ ตรงนี้ทำมาดีมากๆเลยนะคะ ในรถคันนี้นะคะ ก็ยังไม่มีระบบ Push Start นะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่เป็นปัญหาอะไรนะคะ นี่ค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังค่ะ ปุ่มขวาด้านบนควบคุมหน้าจอขนาด แปด นิ้วค่ะ มีปุ่มรับสาย ปุ่มสั่งงานด้วยเสียงด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าจอกลางกันบ้างค่ะหน้าจอกลางนะคะ ขนาด สิบ นิ้วนั่นเองค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ แล้วก็มีแอปพลิเคชัน Ford Pass ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ด้านล่างค่ะ มี Type C Type A ให้นะคะ แล้วก็สำหรับ เอ็กซ์ แอล Plus ค่ะ เขามีแค่เกียร์ธรรมดานะคะ หก สปีดนั่นเองค่ะ ไม่ได้มีเกียร์ออโต้มานะคะ เบรกมือก็เป็นเบรกมือธรรมดา ยังไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะคะด้านท้ายค่ะ เรามาดูด้านท้ายกันดีกว่า ด้านท้ายก็ติดสติกเกอร์ Raptor นั่นเองค่ะ สีดำตัดขอบสีแดงแบบนี้นะคะ หล่อแล้วก็เข้ากับรถสีน้ำเงินคันนี้มากๆเลยนะคะ ไฟท้ายก็ครอบไฟท้ายไปให้เลยค่ะ แบบนี้เป็นไฟท้ายเดิมๆ ไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเลยนะคะ มีโลโก้ Ford ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ดีไซน์นะคะที่จับแบบใหม่ของไฟเบรกดวงที่สามนะคะนี่ค่ะ เป็นไงคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวหนูแดงพาไปดูรอบๆตัวรถอีกสักทีหนึ่งไปดูกันเลย นี่ค่ะ ถ้าพี่ๆชื่นชอบรถคันนี้นะคะ สามารถแคปรูปรถนะคะ แล้วก็ทักมาที่เพจ ฟอร์ดแต่งโปรแรง by หนูแดงพระนครนะคะ หรือว่าโทรที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง สาม เก้า ห้า สอง สี่ ค่ะสำหรับวันนี้หนูแดงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งค่ะ ที่เพจนะคะ หนูแดงฝากไปกดติดตามแล้วก็กดถูกใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย